ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอา คุณลุงครับผมก็คุณพี่ด้วยครับผมก็อันนี้จะเป็นอเมริกันยูเคนะครับผมเป็นดอกชั้นเดียวนะแบบนี้นะครับผม กิ่งประมาณนี้แหละนะดูแลไม่ค่อยสมบูรณ์อันนี้จะมีปัญหาในช่วงฤดูแล้ง ต้นตอเขาจะโดนแดดเผานะแต่ว่าอันนี้ลอกผิวออกก็หายดีทุกอย่างนะอันนี้เป็นกิ่งดำ เป็นลำต้นดำนะครับผม ต้นนี้นะ ถ้าไปบำรุงให้ดีสวยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นโชกุนนะครับผม โฟกัสที่ลูก อ่าลูกพี่โฟกัสแล้ว ประมาณนี้แหละนะ จะแพงหน่อยนะ <laughs> คนขายไม่ค่อยมีทางย้าย ราคาแพงมากนะคู่นี้หาขั้นไหนจะเอาไปเลี้ยงนะก็ตามที่ผมบอกนะว่ามีมีรอยแดดเผาตำหนิเฉยนะแต่ว่าหาดีหมดทุกอย่างนะอันนี้เป็นกิ่งดำ เราเทียบเห็นนะว่าเป็นกิ่งดำ ก็สามร้อยสี่สิบบาทนะในราคารวมส่งเลยสามร้อยสี่สิบบาทสำหรับไม้คู่นี้สามร้อยสี่สิบบาทถ้าข้างไหนจะเอาไปเลี้ยงก็ เป็นเจ้าของได้ ก็คลิปนี้มาเท่านี้ครับผมจะได้เตรียมตัวออกไปทำงานแล้วครับผมก็ <coughs> ไม่หายไข้ดีเท่าไหร่ ยังพอไหวนะขอบคุณด้วยครับผมที่ทักทายเข้ามา อันนี้แผลหายดียังลูก เดี๋ยวเริ่มหายแล้วเนาะอย่าไปสร้างแผลใหม่มาก็พอเดี๋ยวไอ้เปาไปไหนไอ้เปาเมื่อกี้วิ่งไปไหนแล้ว ขอบคุณด้วยครับผมสวัสดีครับ